เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่นสอง
สวัสดีครับนะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์ สัปดาห์นี้น้องโอจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
น้าเอ๊ะครับ กระทงขนมดีต่อแม่น้ำจริงหรือครับ
อืมไม่เป็นความจริงครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันมาก ความจริงแล้วกระทงที่ทำจากขนมปัง ส่งผลเสียต่อแม่น้ำมากที่สุด เพราะปลาอาจจะไม่กิน หรือกินไม่หมดแป้งในขนมปังที่เป็นสารอินทรีย์ลอยอยู่ในน้ำนานๆ จะกลายเป็นอาหารให้แบคทีเรียในน้ำแทนนะครับทำให้ออกซิเจนในน้ำลดลงและน้ำเน่าเสียได้ครับ
แล้วเราควรใช้กระทงแบบไหนดีครับ
อ๋อนะเอ๊ะแนะนำให้เลือกกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเช่นหยวกกล้วย ใบตอง เพื่อง่ายต่อการเก็บและคัดแยก และหลีกเลี่ยงวัสดุประเภทกระดาษ พลาสติก โฟม เข็มหมุด เท่านี้เราก็สามารถลดภาระให้กับแม่น้ำในวันลอยกระทงได้แล้วล่ะครับ
ขอบคุณครับ
ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบ ได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast The Cube Podcast ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงครับ
เอ๊ะ ยังไงนะซีซั่นสอง